ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหนึ่งสองสาม ฮูหยินเหยาเอ่ยตอนแรกข้าจะไปซื้อยาล้างปอดหยุดไอสักหน่อยแต่คนในร้านยาบอกข้าว่ายาทั่วไปอย่างใบหม่อนเหลียนเชี่ยวจินอิงฮวารากป่านหลันขาดตลาดพวกเขาหาซื้อไม่ได้มาหลายวันแล้วข้าไปถามร้านยาหลายร้านก็เป็นสภาพนี้เหมือนกัน เรื่องนี้ข้ารู้สึกว่ามีความแปลกอยู่ เจ้าต้องกลับไปบอกพระชายารัชทายาทนะให้คนสืบหน่อยว่าเป็นมาไงกันแน่ ยาพวกนี้ธรรมดาจะตายทำไมซื้อไม่ได้ล่ะไม่เห็นเคยได้ยินหมอที่โรงหมอหุ้ยหมิงพูดถึงเลย ฮูหยินเหยาไอสองสามทีไอจนหน้าแดงพักใหญ่ถึงดีขึ้นเอ่ยโรงหมอหุ้ยหมิงเป็นโรงหมอของราชสำนัก ก็ต้องมีช่องทางจัดหาอยู่แล้ว แต่คาดว่าราคาซื้อต้องค่อนข้างแพงแน่ ตอนนี้ชาวบ้านซื้อยาพวกนี้ไม่ได้แถมตอนนี้ยังเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนเกิดโรคระบาดง่าย ถ้าขาดยาพวกนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ อาซี่เอ่ยได้งั้นข้ากลับไปแล้วจะบอกพี่หยวนทันทีให้นางหาคนตรวจสอบสักหน่อย ท่านรีบนั่งลงกินโจ๊กสักหน่อยเถอะข้าทำกับข้าวให้ท่านสองอย่างด้วยนะ ข้ากินแน่เจ้ากลับไปก่อนเถอะฮูหยินเหยาเอ่ย อาซี่จึงเอ่ยงั้นก็ได้ข้าไปละ พอนางเดินออกไป หุยเทียนก็วางไม้กวาดยืนอยู่ด้านเด้านิ่งทางเดินงั้นช่วงนี้ก็รบกวนท่านดูแลฮูหยินให้มากหน่อยนะ อือหุยเทียนรับไปแบบชืดๆอาซี่รู้สึกว่าพูดกับเขาเหนื่อยจริงจึงไม่พูดแล้วกลับจวนไป เมื่อกลับถึงจวนอ๋องชูแล้วกลับไม่พบหยวนชิงหลิงพอถามหมันเอ๋อหมันเอ๋อก็ว่าพอท่านออกไป ทางจวนอ๋องอานก็ส่งคนมาเชิญบอกว่าธิดาของพระชายาอานแหวนนมกระทันหันอาการหนักมาก ขอให้พระชายารัชทายาทไปสักหน่อย อาซี่ส่งเสียงตกใจแล้วทำไมเจ้าไม่ตามไปด้วยล่ะไปจวนอ๋องอานอันตรายแค่ไหน พระชายาหวยมาพอดี พวกนางไปด้วยกัน ข้าก็เลยไม่ได้ตามไปมันเอ๋อกล่าว อาซี่เอ่ยงั้นยังดีพระชายาหวยคุ้มครองพี่หยวนได้ข้าเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเมื่อกี้ไปทำกับข้าวที่ฮูหยินเหยาทางนั้นมา กลิ่นควันน้ำมันทั้งตัว มันเอ๋อแอบหัวเราะตอนนี้ท่านเหมือนภรรยาและแม่ที่แสนดีไปทุกวันแล้วนะ อาซี่ทำท่าจะตีนางหมันเอ๋อถอนเท้าโกยแนบทั้งสองวิ่งและหยอกล้อสนุกสนานกันมากรอจนหยวนชิงหลิงกลับมาก็เป็นกลางคืนแล้วนางกับหยู่เหวินเฮากลับมาไล่เลี่ยกันสองสามีภรรยาพูดไม่กี่คำอาซี่ก็มาบอกสภาพการที่ฮูหยินเหยาพบเจอ หยวนชิงหลิงตะลึงงันขาดตลาด สมุนไพรมีขาดตลาดด้วยหรือ หยู่เหวินเฮาเอ่ยสมุนไพรหายากขาดตลาดไม่แปลกแต่พวกใบหม่อนเหลียนเชี่ยวไม่เคยขาดเลยนี่ โรงหมอหุ้ยหมิงส่งดีกาหรือเปล่าหยวนชิงหลิงเอ่ยถาม สองวันนี้ข้ากำลังยุ่งดีกาให้เสด็จอาดูหมดเรื่องเล็กเขาคงไม่ได้บอกข้าเรื่องใหญ่ถึงจะปรึกษากับข้าเรื่องสมุนไพรขาดตลาดเขาคงรู้สึกไม่สำคัญเลยไม่ได้บอกข้า หยวนชิงหลิงเป็นหมอการที่ตลาดขาดยาสามัญบางตัวทำให้นางรู้สึกถึงวิกฤตหนักโดยเฉพาะตอนนี้เพิ่งเข้าฤดูร้อนเช้าค่ำยังมีความเย็นของฤดูใบไม้ผลิอยู่เป็นไข้หวัดใหญ่ง่ายจำได้ว่าเวลานี้ในปีก่อนๆก็เป็นหวัดกันไปทั่ว นางเอ่ยพรุ่งนี้เจ้าส่งคนไปตรวจสอบดูว่าขาดยาตัวไหนบ้างกันแน่ทำไมถึงขาดยาได้ ข้าจะให้สวีอีไปถามที่โรงหมอหุ้ยหมิงเดี๋ยวนี้แหละพออยู่เหวินเฮากล่าวจบอาซี่ก็หมุนตัวออกไปข้าจะไปเรียกเขา สวีอีไปโรงหมอหุ้ยหมิงในคืนนั้นหาเจ้าหน้าที่ของโรงหมอหุ้ยหมิงถามเรื่องวัตถุดิบยาขาดตลาด งั้นพวกเจ้าลองถามพ่อค้าหน่อยดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่สวีอีถาม พอสวีอีถามถึงของคงเหลือที่โรงหมอหุ้ยหมิงอีก เจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงก็ว่าของคงเหลือมีไม่มาก เพราะโรงหมอหุ้ยหมิงรับผู้ป่วยจำนวนมากทุกวันซื้อของทุกสองสามวันทีจะเก็บมากขนาดนั้นก็ไม่ได้เราไม่มีสถานที่มากอย่างนั้น เจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงตะลึงชักใยเป็นใครกันราชสำนักเข้มงวดมากห้ามกักตุนวัตถุดิบยาจะส่งผลกับการใช้ยาของประชาชน เจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงรู้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่สู้ดีจึงให้ความสำคัญขึ้นมาพูดรับประกันท่านแม่ทัพสวีโปรดวางใจเรื่องนี้ข้าน้อยจะตรวจสอบให้แน่ชัดแน่นอน พรุ่งนี้ก็จะกักตุนวัตถุดิบยาจำนวนหนึ่งอย่างน้อยเป็นประกันว่าสมุนไพรของทางราชวงศ์และขุนนางเพียงพอ ช่วงเย็นวันถัดมาใต้เท้าเจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงก็ไปรายงานที่จวนอ๋องฉู่ เจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงเอ่ยวันนี้กระหม่อมนำคนไปตรวจสอบแล้ว พบว่าร้านยาในเมืองหลวงเหมือนกันหมดขาดยาหลายตัว พอสอบถามพ่อค้ายาถึงรู้ว่าระยะก่อนมีคนกว้านซื้อยาไปมากมายคนผู้นี้ให้ราคาสูงกว่าปกติสองส่วน ดังนั้นพ่อค้ายาจึงขายให้กับเขาหมดคนผู้นี้แปลกมากยารักษาบำรุงไม่เอาเลยต้องการแต่ยาที่รักษาไข้หวัดอย่างหานซางโรคสังหารกับอาการไอผักคาวดงพิมเสนต้นต้าหวงหงจิงเทียนโป้เหอเหน่าการเฉารากป่านหลันเท่านั้นหมดทางซื้อแล้ว การค้าในร้านก็ลดลงมากเหมือนกันพะยะค่ะ เจ้าสำนักโรงหมอหุ้ยหมิงมารีบุรีนไปทูลพระชายารัชทายาทยานกระหม่อมได้บันทึกไว้ในนี้แล้วพะยะค่ะ ยาเหล่านี้เป็นยาที่รักษาทางการติดเชื้อเดินหายใจลดไข้ขับเหงื่อเย็นในปอดดับร้อนอีกในหนึ่งก็คือหากเกิดโรคระบาดไปทั่วตลาดก็จะไม่มียาใช้ อยู่เหวินห้าวพยักหน้าแล้วพูดกับเจ้าสำนักโรงม้อยหมิงถ้าการจัดหาของทางโรงหมอหุ้ยหมิงเพียงพอ ก็เอาเข้ามาให้มามากเท่าไรก็เท่านั้นถ้าไม่มีที่เก็บก็แบ่งไปไว้ตามร้านยาใหญ่ขายให้พวกเขาตามราคาที่ได้มาก็พอ อยู่เหวินเฮาเรียกสวีอีเข้ามาอีกครั้งเจ้าไปตรวจสอบดูว่าคนที่ซื้อยาจำนวนมากเป็นใครกันแน่อยู่ที่ไหนเขาต้องการยามากมายขนาดนี้ไปทำอะไรกันแน่ หยวนชิงหลิงกังวลเล็กน้อยขมวดคิ้วมองอยู่เหวินเฮาเจ้าห้าเรื่องนี้ต้องจัดการแบบระมัดระวังถึงจะดี ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่หนึ่งหนึ่งสองสี่ ถึงอยู่เหวินเฮาจะปลอบนางไปแบบนี้แต่ที่จริงเขาก็รู้อยู่แก่ใจเมืองหลวงประชากรมากยาจากเขตรอบข้างหากถูกซื้อจนหมดเช่นนี้เมืองใกล้เคียงก็คงพากันส่งให้นายทุนใหญ่ไปแล้ว เพราะราคาสูงกว่าตลาดถึงสองส่วนใครก็อยากได้เงิน ดังนั้นยาในพื้นที่จึงอาจไม่พอส่งให้เมืองหลวง การซื้อยามโหฬารเช่นนี้ค่าใช้จ่ายไม่น้อยอย่างน้อยต้อง สองพัน ตำลึงหรืออาจไม่แค่นั้นปีก่อนๆในราชสำนักก็มีคนแบบนี้เหมือนกันมีพ่อค้ากักตุนแล้วขายในราคาสูงตอนที่เกิดโรคระบาดแรงสะเทือนกับราชสำนักก็มีไม่น้อย ดังนั้นจึงลงโทษคนพวกนี้หนักแม้มีการสั่งห้ามข่มขู่แต่ก็ยังขจัดคนที่อยากเสี่ยงรวยไม่ได้ โดยเฉพาะราชสำนักในตอนนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างวุ่นวายมีพ่อค้าคิดฉวยโอกาสช่วงชุลมุนการแสวงหาผลกำไรจากวิกฤตแคว้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อีกอย่างตอนนี้เป่ยถังเปิดเสรีทำการค้ากับต้าโจวส่วนทางแคว้นต้าเย่กับแคว้นต้าซิงก็เริ่มลงนามนโยบายสั่งสินค้าแลกเปลี่ยนแล้วและเป็นไปได้ว่าพ่อค้าแคว้นอื่นอาจมาได้เงินที่เป่ยถังแล้วก็นำสินค้าจำนวนมากหรือทองคำกลับไป แต่ไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้ต้องดำเนินการลับๆจะมีพิรุธไม่ได้เห็นได้ว่าเป็นแผนการใหญ่ต้องผนวกคิดแผนการเบื้องหลังของหงเล่เข้าไปด้วยอย่างน้อยก็ตัดเขาออกไม่ได้ วันถัดมาหยวนชิงหลิงก็นำรายการวัตถุดิบยานี้ไปหาย่าที่โรงเรียนแพทย์เรื่องแพทย์แผนจีนนางนั่นแหละถึงจะแน่นอน พอย่าหยวนดูแล้วก็ขมวดคิ้วแน่นเอ่ย ยาพวกนี้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาได้หมด แต่ในนี้มียาหลายตัวใช้กับทางเดินหายใจอักเสบได้ดีที่สุดแล้วยาพวกที่ขับร้อนได้ก็อยู่ในรายการนี้หมดนางหนูฤดูกาลในตอนนี้ขาดยาพวกนี้ไม่ได้นะต้องให้คนหาทางซื้อมาอย่าว่าแต่ที่อื่นที่โรงเรียนแพทย์ช่วงนี้ก็มีนักเรียนหลายคนเป็นไข้ไอ ดีที่โรงเรียนแพทย์มีท่าข้างนอกซื้อไม่ได้ ไข้หวัดยังพอจัดการง่ายด้วยภูมิต้านทานแต่ละคนไม่กี่วันก็หาย แต่ไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ต้องมียารักษาแถมฤดูนี้ก็เป็นช่วงที่ไข้หวัดใหญ่ระบาดมากด้วยสิ งั้นมียาตัวอื่นใช้แทนได้ไหมคะหลักๆแล้วหยวนชิงหลิงอยากถามเรื่องนี้ ย่าหยวนมองแล้วส่ายหน้ากับอาการโรคพวกนี้ยาที่ร่ายมาในรายการก็ครบครันมาก มียาบางตัวใช้แทนกันได้ แต่ก็อยู่ในรายการนี้หมดที่เหลือพวกนั้นไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ อย่างนั้นก็วุ่นวายล่ะ เรื่องนี้หนักมาก พ่อหลานเขยจัดการได้ไหมย่าหยวนถาม เรื่องนี้หยวนชิงหลิงไม่เก็บซ่อนหมกเม็ดเอ่ยยากหน่อยแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ ช่วงนี้ท่านก็ไม่ต้องกังวลมากไป ย่าหยวนถอนหายใจเบาช่วงนี้เรื่องเยอะ เจ้าต้องช่วยพ่อหลานเขยให้มากหน่อยเขาเหนื่อยมากจริงๆครั้งที่แล้วเจอเขาเขา สู้ไปเยอะเลย หยวนชิงหลิงเข้าไปกอดย่าหยวนเมื่อได้กลิ่นสมุนไพรทั้งตัวแล้วก็รู้สึกสงบใจทันทีวางใจเถอะค่ะเรื่องใหญ่แค่ไหนก็มีคนแบกแต่โบราณมาก็เป็นแบบนี้คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน ย่าหยวนคิดแล้วก็เอ่ยเรื่องนี้อนะค่อนข้างเร่งด่วนไม่งั้นก็ลองถามทางต้าซิงดูว่าจะส่งวัตถุดิบยามาสักหน่อยได้ไหม หยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นคุณย่าผู้แสนดีของข้ายังไม่ต้องพูดถึงหนทางต้าซิงกับเป่ยถังไกลโขเอาแค่การขนส่งยาแล้วกันต้องใช้คนใช้ของเท่าไหร่อีกอย่างกว่าจะส่งมาถึงก็คงสิ้นปีแล้ว คุณย่าเออแบบน่ารักไปพลันจริงสิข้าลืมคิดว่าที่นี่ล้าหลัง การคมนาคมไม่เจริญ หยวนชิงหลิงพูดปลอบท่านไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกเจ้าห้าจัดการเองนั่นแหละยาพวกนี้พวกเขาเก็บไปต้องหาที่เก็บตุนแน่ ถ้าหาที่เก็บตุนวัตถุดิบยาเจอก็เสนอราคาซื้อกลับมาได้ ถ้าซื้อกลับมาไม่ได้ก็มีวิธีอื่น ข้าวางใจเถอะหยวนชิงหลิงสนทนากับนางพักหนึ่งแล้วก็กลับจวน เรื่องฮูหยินทางก็ยังไม่ได้จัดการคาเรื่องไว้ให้เขาเพียงแต่กุมขังไว้ในจวนอ๋องชั่วคราว หลังจากทั้งหยางได้สติก็ไปที่ห้องหนังสือเป็นอันดับแรก จากนั้นถึงไปพบฮูหยินทัง ประโยคแรกที่ฮูหยินทันพูดขึ้นเมื่อพบเขาก็คือหวังว่าเขาจะพานางกลับไปคุยที่บ้าน เขาคิดว่าตนเองฉลาดมาครึ่งชีวิตแต่กลับถูกนางปั่นหัวกุมอยู่ในมือหลายปีแม้แต่นางตาบอดจริงหรือไม่ก็แยกไม่ออก ไม่ต้องมาทำท่าอย่างกับรักซึ้งตรึงใจ เจ้าทำให้เขารู้สึกขยะแขยงนักคำพูดโหดเหี้ยมที่สุดที่ทางหยางคิดได้ก็คือประโยคนี้การหลอกลวงหลายปีนี้นางแอบส่งข่าวสารออกไปแล้วเท่าไหร่มิน่าละสองปีมานี้ทุกความเคลื่อนไหวในจวนอ๋องฉู่จึงถูกอีกฝ่ายรู้ได้โดยพลันเรื่องหนอนบ่อนไส้เขาคิดมาหลายตลบตรวจสอบมาหลายครั้งแต่ก็ได้ไม่ได้ความไหนเลยจะคิดว่าเป็นนาง ฮูหยินทั้งหัวเราะขึ้นหัวเราะอย่างขื่นขมขยะแขยงหรือเจ้าก็ต้องขยะแขยงข้าอยู่แล้วหลายปีมานี้ใจเจ้าไม่เคยมีค่านอกจากคืนนั้นแล้วเจ้าก็แทบเห็นข้าเป็นคนตาย เขาเอาหนังสือยาออกมาจากแขนเสื้อโยนไปที่ตัวนางแล้วหมุนตัวจากไป ทั้งอย่างไม่ไหวติงแม้แต่น้อยงั้นก็กลัวแต่ตามใจเจ้าไม่ได้เรื่องที่เจ้าทำเดิมควรตัดหัวให้เจ้าไปจากเมืองหลวงถือเป็นความพยายามที่สุดของข้าแล้ว แต่ถ้าเจ้าไม่รู้จักถนอมโอกาสออกจากจวนอ๋องฉู่แล้วจะเป็นหรือตายก็ไม่เกี่ยวกับข้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ